พรีวิวฟุตบอลยูโรป้าลีกกลุ่ม จี นัดสุดท้ายเลสเตอร์ซิตี้ปะทะ เอ อี เค เอเธนจากกรีซวันพฤหัสที่ สิบ ธันวาคมเวลา สามนาฬิกา ณ สนาม King Power Stadium เบรนแดน ร็อดเจอร์เทรนเนอร์ของเลสเตอร์พาทีมแพ้ซอย่าศูนย์ประตูต่อหนึ่งในนัดที่ ห้า ก่อนชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด สองหนึ่ง ในเกมลีก เป็นชัยชนะนัดแรกในรอบ ห้า เกม ความพร้อมเกมนี้บีรอสยังไม่มีชากราโซยุนซูและริคาโดเปเรราที่บาดเจ็บ หลังจากฟิตกลับมาช่วยทีมได้ในเกมแพ้ซอย่ารวมถึงแดเนียลอามาตีและติโมธีคาสตานเย่ที่เดี้ยงอยู่ก่อนแล้ว แต่ในรายของเอดิดี้ที่ฟิตกลับมาเป็นสำรองได้แล้วในเกมชนะดาบคู่ ก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเช่นเดียวกันกับแข้งสำรองรายอื่น เช่นเวสมอร์แกน ฮัมซาชาวดี ลุคโทมัส เซคิซุนเด และเคริซี่อิฮานาโช มาซิโมคาเรราเทรนเนอร์ของเอเธนพาทีมแพ้บราก้าสองประตูต่อสี่และแพ้พานาธิไนกอสหนึ่งประตูต่อสองซึ่งเป็นการแพ้สองนัดติด สภาพทีมเกมนี้คาเรราจะไม่มีเอมานูเอลอินชัวแบ็กซ้ายอาร์เจนตินที่ติดโทษแบนหลังสะสมใบเหลืองครบโควต้าซึ่งเป็นโอกาสของมาริโอมิจาร์ดดาวรุ่งวัยสิบเจ็ด สกายสปอร์ตรายงานว่าเลสเตอร์ซิตี้สโมสรแกร่งจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้เริ่มทำการเจรจาเพื่อต่อสัญญาใหม่กับจอห์นนี่อีแวนปากหลังวัย สามสิบสอง หลังมีกระแสข่าวว่าเจ้าตัวอาจจะย้ายกลับไปร่วมสังกัดเก่าอย่างแมนยูแบบไร้ค่าตัว อีแวนย้ายจากเวสต์บรอมวิชอัลเบียนมาเป็นสมาชิกในถิ่นเลสเตอร์ซิตี้เมื่อเดือนมิถุนายนปี สองพันสิบแปด แต่เจ้าตัวกำลังจะหมดสัญญากับเลสเตอร์เมื่อจบฤดูกาลนี้ ขณะเดียวกันก็มีกระแสข่าวว่าแมนยูอดีตต้นสังกัดเก่าเตรียมแผนที่จะเซ็นฟรีแข้งรายนี้กลับไปคุมเกมรับในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดช่วงซัมเมอร์หน้า อย่างไรก็ตามล่าสุดมีการเปิดเผยว่าเลสเตอร์กำลังทำการเจรจาเรื่องสัญญาใหม่กับอีแวนโดยมีการเสนอสัญญาสองปีให้กับนักเตะซึ่งเจ้าตัวก็มีความสุขดีกับการเป็นนักเตะของเลสเตอร์ เลสเตอร์ซิตี้ ยู ยี่สิบสาม ลงสนามในศึกฟุตบอล อี เอฟ แอล Trophy รอบ สาม ออกไปเยือนซัลฟอร์ดซิตี้ทีมจากลีกทู เกมนี้เลสเตอร์ซิตี้ส่งธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรมิดฟิลด์ชาวไทยลงสนามตัวจริงยืนคุมเกมแดนกลางฝั่งซ้าย โดยเจ้าบ้านซัลฟอร์ดได้ประตูออกนำไปก่อน สองศูนย์ จากเบนดอนโทมัสอาซานเต้นาทีที่ ยี่สิบสี่ ก่อนจะบวกเพิ่มในครึ่งหลังจากเอมานูเอลดีลุสเวนาทีที่ ห้าสิบเก้า จากนั้นเลสเตอร์ยิงไล่มาเป็น หนึ่งประตูต่อสอง จากแอมิลันมูสเควนาทีที่ หกสิบสี่ ก่อนที่ธนวัฒน์มิดฟิลด์ชาวไทยจะทำแอสซิสต์สุดสวยให้กับแอสมิลัล ยิงตีเสมอให้ทีมสำเร็จในนาทีที่ หกสิบเก้า จากนั้นซอลฟอร์ดมาได้ประตูขึ้นนำอีกครั้ง สามสอง ในนาที เจ็ดสิบแปด แต่เลสเตอร์ซิตี้ก็มาไล่ตามตีเสมอได้สำเร็จ สามสาม จากเชนฟลินนาทีที่ แปดสิบสาม จบ เก้าสิบ นาทีเสมอกัน สามสาม ต้องตัดสินด้วยการดวลลูกจุดโทษ และก็เป็นเลสเตอร์ที่ยิงได้แม่นกว่าเอาชนะไปได้ หกห้า ซึ่งนักเตะที่ยิงจุดโทษเข้าประกอบไปด้วยคันรัมไรท์ คันล่ามฮูม ไอเบลันมูสเควธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวร เคซี่เมกเอเทีย คานย่า เลซาเบล่า ส่วนคนที่ยิงไม่เข้าก็คืออาลีเล็กซ์บ้า ส่งผลให้เลสเตอร์ซิตี้ชุด ยู ยี่สิบสาม ผ่านเข้ารอบต่อไปในศึกฟุตบอลถ้วย อี เอฟ แอล Trophy แปด ดาวรุ่งอเมริกันที่น่าจับตามอง หนึ่ง คริสเตียน พูลิซิช ตัวรุกวัย ยี่สิบสอง เป็นสมาชิกขาประจำของทีมชาติสหรัฐชุดปัจจุบัน และยังเป็นกำลังสำคัญในแนวรุกของพลพรรคพญาอินทรีไปอีกหลายปี เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาพูลิซิชย้ายจากดอร์ทมุนด์ไปเล่นให้กับเชลซีด้วยค่าตัว ห้าสิบเจ็ด ล้านปอนด์ พร้อมทำผลงานยอดเยี่ยมด้วยการซัด สิบเอ็ด ประตูกับ หก แอสซิสต์จาก สามสิบสี่ นัดทุกรายการให้กับเชลซี ฝีเท้าและศักยภาพของเจ้าตัวไม่มีอะไรที่ต้องพิสูจน์อีกแล้ว ซึ่งหากเจ้าตัวรักษาฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอไว้ได้ ก็ไม่แปลกที่ปีกเชลซีรายนี้จะเป็นนักเตะที่ดีที่สุดตลอดกาลของสหรัฐในอนาคต สอง เซอร์จิโน เดสจากบาร์เซโลนา เดสเกิดในฮอลแลนด์และเป็นเด็กปั้นของอาแจ็คอัมสเตอร์ดัม แต่เขาเลือกจะลงเล่นให้กับทีมชาติอเมริกา โดยแบ็คขวาวัย ยี่สิบ เพิ่งได้รับโอกาสครั้งใหญ่ในชีวิตด้วยการย้ายไปเล่นให้กับบาร์ซ่าเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา ฤดูกาลนี้เจ้าตัวปรับตัวให้เข้ากับบาร์เซโลนาได้อย่างรวดเร็ว และเป็นแกนหลักบาร์ซ่าภายใต้การนำของโรนัลด์คูมันเป็นที่เรียบร้อยโดยลงเล่นให้กับเจ้าบุญทุ่มไปแล้ว สิบ เกม ซัดไป หนึ่ง ประตู สาม โจวานนี่ เรน่าจากดอร์ทมุนด์ โจวานนี่เป็นลูกชายของคาเดโอ เรน่า ตำนานกองกลางกัปตันทีมทีมชาติสหรัฐอเมริกา โดยปัจจุบันมิดฟิลด์รายนี้เป็นกำลังสำคัญให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ร่วมกับยอดดาวรุ่งรายอื่นอาทิเจรอนซานโชและเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ เมื่อซีซั่นที่แล้วโจวานนี่เคยทำสถิติเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ทำประตูได้ในศึก เด เอฟ เบ โพคาว และฤดูกาลนี้เขายังทำผลงานได้ดีต่อเนื่องหลังซัดไป สอง ประตูกับ สาม แอสซิสต์ให้กับดอร์ทมุนด์ โจวานนี่เป็นมิดฟิลด์สมัยใหม่ที่มีความคิดสร้างสรรค์รวดเร็ว วิสัยทัศน์ยอดเยี่ยม และสามารถเอาตัวรอดจากสถานการณ์กดดันได้อย่างสบาย นอกจากนี้เขายังซัดประตูเปิดตัวให้กับทีมชาติสหรัฐไปได้เรียบร้อยในเกมกระชับมิตรกับปานามา เมื่อกลางเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา สี่ ไทเลอร์ อดัม เอเบรซิก อดัมเป็นผลผลิตจากอะคาเดมี่ของนิวยอร์กเรดบูลก่อนย้ายมาแจ้งเกิดกับเอเบรซิกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และพัฒนาตัวเองจนกลายมาเป็นกำลังสำคัญในแดนกลางของทีมจนถึงเวลานี้ ภายใต้การคุมทีมของยูเลียน นาเกลมัน เทรนเนอร์หนุ่มไฟแรงที่ไลป์ซิกนั้น อดัมโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นมากในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับ นอกจากนี้เขายังเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ที่สามารถขยับไปยืนเป็นฟูลแบ็กได้อีกด้วย ในวัย ยี่สิบเอ็ด อดัมมีโอกาสรับใช้ทีมชาติไปแล้ว สิบสอง เกม และหากมองจากจำนวนเกมที่เขาลงเล่นให้กับสหรัฐบ่งบอกได้เลยว่าเจ้าตัวเป็นขาประจำของทีมชาติเรียบร้อย ห้า เวสตัน แมคเคนนี่จากยูเวนตุส ชื่อของแมคเคนนี่กลายเป็นที่รู้จักของแฟนบอลมา สองสาม ปีแล้ว หลังแจ้งเกิดกับชาลเก้ศูนย์สี่ และในฤดูกาลนี้เขาย้ายมาเล่นให้กับยูเวนตุสด้วยสัญญายืมตัว พ่วงออปชั่นซื้อขาดในราคา สิบแปด ล้าน ภายใต้การคุมทีมของอันเดร บิโลที่ยูเว่ แมคเคนนี่ได้ลงสนามสม่ำเสมอ และกับทีมชาติสหรัฐ ภายใต้การนำของเกรกเบอร์ฮาร์เตอร์กองกลางวัย ยี่สิบสอง ถือเป็นกำลังสำคัญในแดนกลางของทีมเช่นกัน หก จอร์จ ซาเจนต์ แวร์เดอร์เบรเมน ไม่มีความลับใดๆที่ทีมชาติสหรัฐต้องการกองหลังที่ไว้ใจได้หลังหมดยุคของโจซี่อันดิดอร์อดีตดาวยิงฝีเท้าดีและในอนาคตซาเจนต์ก็น่าจะก้าวมาทำหน้าที่ดังกล่าวได้อย่างแน่นอน ฤดูกาลที่แล้วหัวหอกวัย ยี่สิบ ปีโชว์ฟอร์มให้กับเบรเมนได้เป็นอย่างดีแม้จะยิงไปเพียง สี่ เม็ดแต่ก็ถือว่าเขามีส่วนสำคัญในเกมรุกและช่วยให้พลพรรคเจ้านกนางนวลอยู่รอดในศึกบุนเดสลีกาได้สำเร็จ ซาเจนต์เป็นกองหน้าที่แข็งแกร่งจบสกอร์ได้อย่างเฉียบขาดตอนนี้เจ้าตัวติดทีมชาติไปแล้ว สิบสอง เกมซัดไป ห้า ประตูและสถิติระเบิดตาข่ายของเขาก็น่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เจ็ด ทิโมธี เวอาจากลิว มันอาจไม่ยุติธรรมนักที่แฟนบอลจะลืมชื่อของเวอาหลังจากเจ้าตัวเจ็บเอ็นร้อยหวายจนแทบไม่ได้ลงสนามให้ต้นสังกัดอย่างลิวเลยรวมทั้งทีมชาติสหรัฐที่เขาลงเล่นในเกมล่าสุดก็ต้องย้อนไปถึงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบแปด เลยทีเดียว อย่างไรก็ดีเวอาซึ่งเป็นลูกชายของจอร์จเวอาตำนานดาวยิงเจ้าของบัลลงดอร์นั้นยังถือว่าเป็นหนึ่งในดาวรุ่งมากพรสวรรค์ของวงการ โดยทักษะและฝีเท้ายังสามารถพัฒนาไปได้อีกไกลขณะเดียวกันมันก็เป็นเรื่องดีที่เวลานี้หัวหอกวัย ยี่สิบ กลับมาฟิตสมบูรณ์แล้วและเพิ่งได้ลงสนามในเกมกระชับมิตรกับเวลและปานามากลางเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาซึ่งเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเวอาใกล้กลับมาทวงตำแหน่งของเขาคืนเต็มทีแล้ว แปด คอลลาร์ด เดลาฟวนเต้จากบาร์เซโลนา เดลาฟวนเต้เป็นเด็กชาวอเมริกันที่เติบโตในสเปนและเข้าร่วมอะคาเดมี่ของลามาเซียอะคาเดมี่ชื่อดังของบาร์เซโลนาตั้งแต่อายุ สิบสอง ก่อนไต่เต้ามาเล่นให้กับทีมชุดบีและได้ประเดิมสนามกับชุดใหญ่ของบาร์เซโลนาในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกกับดินาโมเคียฟเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา ดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีเป็นตัวรุกที่มีความหลากหลายและสามารถเล่นได้ทั้งริมเส้นทั้งสองฝั่งซึ่งการเลี้ยงบอลและสปีดต้นที่จัดจ้านของเขาสร้างความปั่นป่วนให้กับแนวรับอยู่เสมอนอกจากนี้เดลาฟอนเต้ได้รับโอกาสประเดิมสนามกับชุดใหญ่ทีมชาติสหรัฐไปแล้วในเกมอุ่นเครื่องกับเวลเมื่อกลางเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา